สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ขอนำ ท่านผู้ชม มาชมการทำ ไตรโคเดอร์มานะครับเผื่อ ท่านที่ สนใจอยากจะ ทำไตรโคเดอร์มาเพื่อ ทำการ รดพืชผักนะครับไม่ว่าจะเป็น โรครวงข้าวไหม้นะครับโรค เชื้อราต่างๆนะครับซึ่ง ไตรโคเดอร์มาเขาจะเป็น เชื้อราชั้นดีนะครับในการที่จะ ไป กำจัดหรือว่าทำให้เชื้อรา ที่ไม่ดีนะครับได้ออกจากวัชพืชเรานะครับ สำหรับวิธีทำก็หุงข้าวโดย ไม่ให้สุกมากนะครับหุงข้าวกึ่งดิบกึ่งสุกนะครับก็ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ถุง ใส่ถุงเอาไว้นะครับ แต่หม้อหนึ่งก็อาจจะได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ถุง แล้วแต่ขนาดนะครับ เมื่อ เราตักครบนะครับก็จะ ให้ปล่อยให้เขา ได้ทำการ อุ่นๆหรือว่าเย็นก่อนนะครับแล้วก็จะทำ ทำการหยดไตรโคเดอร์มาลงนะครับนี่ก็คือ ขวดเชื้อรานะครับหัวเชื้อ ไตรโคเดอร์มานะครับก็ขวดหนึ่งก็จะใช้ได้ ได้เยอะทีเดียวนะครับเราจะ หยดลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไป หรือสั่งได้ทาง เคอรี่นะครับ นี่ก็คือเราตักเสร็จแล้วเราก็จะ ปล่อยให้เขาเย็นนะครับก่อนที่จะทำการ หยดไตรโคเดอร์มาลงนะครับ เมื่อ ข้าวเย็นแล้วนะครับหรือว่ากำลังอุ่นๆแล้วก็หยดไตรโคเดอร์มาลง สัก เล็กน้อยนะครับพอให้เห็นว่ามี ไตรโคเดอร์มาหยดลงนะครับก็ไม่เยอะนะครับ สักหยดสองหยดนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ขยำให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็มัดปากถุงเอาไว้ มัดปากถุง จากนั้นเราก็จะทำการขยำให้เขาเข้ากันแล้วก็ จะใช้ เข็มหมุดนะครับหรือว่า ไม้แหลมนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับในการเจาะรูนะครับข้างบน ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รูนะครับเพื่อ ให้เขามี อากาศได้เข้าไปได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เอาวาง ไว้นะครับ แล้วก็ทำให้ถุงโป่งพองนิดนึงนะครับ เพื่อให้ อากาศได้เข้าได้ครับ เสร็จแล้วก็นำไปเก็บเอาไว้ ครับ ก็ ทำความสะอาดให้ดีนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เชื้อราอื่นมา ทำปฏิกิริยาในช่วงที่เขายังไม่เป็นนะครับ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ นี่ก็คือตัวอย่างของ เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ทำเอาไว้แล้วก็เป็นแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ เราทำประมาณสักสามวันนะครับ เขาก็จะ เริ่มเป็นราเขียวนะครับ เป็นเชื้อราสีเขียวขึ้นมา แล้วก็ขยำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ นำไปวางไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้ถุงพองเหมือนเดิม เมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ นี่พร้อมที่จะนำไปใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ พา ไปชมวิธีการรด ไตรโคเดอร์มา ที่ต้นทุเรียน ซึ่งเราปลูกเอาไว้ ในสวนที่ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นทุเรียนหนึ่งปี ในช่วงนี้ก็ให้ชม อันนี้ที่เราทำใหม่นะครับข้างล่างนะครับ เราทำใหม่แล้วก็อีกประมาณสามวันเขาก็จะขึ้นเขียวนะครับ ตัวนี้ ครบเจ็ดวันก็นำไปใช้ได้ ก็จะ ถ้าอุณหภูมิไม่ร้อนนะครับ อย่างเช่นหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวก็จะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ ตอนนี้ ทำเสร็จแล้วเราก็จะมาชมกับมาสาธิตวิธีการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ อันนี้ ที่เราทำได้แล้วนะครับ ก็ จะผสมน้ำหนึ่งฝักบัวนะครับ หนึ่งถังฝักบัว ก็จะทำการรด ถ้ารดแบบประหยัดก็ ถังหนึ่งก็รดต้นทุเรียนสัก สองถึงสาม ต้นนะครับ หรือถ้าเรามีเยอะอยากให้สวยด้วยความมั่นใจก็ รดหนึ่งถังต่อหนึ่งต้นได้นะครับ เราจะไม่ไม่ใส่ฝักบัวนะครับ เนื่องจากเป็นเมล็ดข้าวก็จะไปอุดตันรูเนาะ อันนี้เราก็จะทำการรดนะครับ ไปที่ใบด้วยแล้วก็ที่โคนด้วยนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ เดิมทีก็จะ ตอนปลูกก็จะสูงประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งปีเต็มนะครับ ก็จะ สูงประมาณ หนึ่งเมตรกว่าๆแล้วนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ซึ่งต้นนี้เขาจะมีใบหงิกนะครับตอนมาปลูก ใหม่ๆแล้วก็ อยู่มาก็จะเกิดเชื้อราขาวนะครับ ผมก็ได้ใช้ไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะครับได้ทำการรด เขาก็กลับฟื้นขึ้นมาแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นต้นทุเรียนที่ สวยเป็นอันดับต้นๆของของสวนนี้เลยนะครับที่เราปลูกเอาไว้ ร้อยกว่าต้น ก็เขาก็กลับมาสวยงามนะครับ ตอนนี้เขาก็จะ แตกยอดเกือบทุกเดือนนะครับตอนนี้กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ก็สวยงามนะครับก็กลับมาฟื้นขึ้นนะครับสำหรับ ไตรโคเดอร์มาถ้าถ้าท่านมีเครื่องพ่นนะครับก็สามารถที่จะทำการกรองน้ำแล้วก็พ่นก็อาจจะทั่วถึงได้ดี ได้ดีนะครับตามอัธยาศัยนะครับลองลอง ทำดูนะครับถ้ามีเครื่องพ่นก็จะ อาจฉีดพ่นทั้งใต้ใบได้ด้วยนะครับสำหรับ พี่น้อง ที่ทำสวนแล้วก็มีเครื่องพ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ สามารถ ทำให้พืชพันธุ์เราสวยงามได้ หรือทางโดยเฉพาะทางเกษตรอำเภอท่านก็ส่งเสริมให้กับ เกษตรกรทำแล้วก็ ไปฉีดพ่น ที่เกี่ยวกับป้องกันโรครวงข้าวไหม้ได้นะครับเป็นพวกพริก กล้วยที่ตายพายประมาณนี้นะครับก็ ใช้ไตรโคเดอร์มาก็จะทำให้ พืชพันธุ์มี ต้นที่แข็งแรงและก็สวยงามนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะสวนทุเรียน สวนนี้ก็จะใช้ไตรโคเดอร์มาเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น มี แมลงหรือว่ามีเชื้อราบริเวณลำต้นก็จะใช้ ไตรโคเดอร์มานะครับทาเขาก็จะหายนะครับหาย หายไปแล้วก็ต้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็สวยงาม ก็ลอง ทำดูนะครับก็หุงข้าวนะครับไม่ให้สุกมากนะครับกึ่งดิบกึ่งสุก เสร็จแล้วก็ ปล่อยเอาไว้ให้เขาเย็น สักครู่เสร็จแล้วเราก็ หยดไตรโคเดอร์มาลงนะครับทำการเจาะรู ด้านบนตามตามคลิปเบื้องต้นนะครับ ก็ทิ้งไว้สักสามวันก็เขาจะมีเชื้อราเขียวขึ้นแล้วก็ขยำนะครับขยำเสร็จแล้วก็วางไว้ ประมาณสักเจ็ดวันก็สามารถนำไปรด พืชพันธุ์ของเราได้นะครับซึ่ง ขวดหนึ่งก็ ใช้ทำได้ได้นานนะครับได้ได้เยอะนะครับก็ลองลงมือทำนะครับเพื่อ ทำให้พืชพันธุ์ในสวนเราได้เจริญเติบโตนะครับเขาบอกว่า สุกค่าเครือ กับบ่คือฝานบ่ม เพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเอง หมายความว่า ถ้าเราลงมือเองก็จะทำให้เรา มีความมั่นใจนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มีความสุขกับการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ